เป็นแนวพวกฮิปฮอปก็ได้ค่ะแบบเน้นจังหวะเยอะ
เขาบอกเขาฮิปฮอปเนี่ยเขาเน้นจังหวะอะไรเนี่ย
นี่อันนี้ทีมงานพูดเองนะเน้นจังหวะเลย
ๆพูด เฮ้ยใครจับตูดหนูอะพี่เมื่อกี้
ฮะ
ใครจับตูดหนูเมื่อกี้
ใคร
ทางเนี้ยอยู่ทางเนี้ย
บ้าไม่ใช่ อะไรนะ
จับตูดหนู
อ้าว
ผมไม่ได้ทำพี่
พี่ไม่เกี่ยวนะ
เล่นของผมอยู่ดีนะ
ไม่เกี่ยวนะครับพี่ไม่เกี่ยว
ทิ้งผมเลย เดี๋ยวพี่
เร็ว
มาเคลียร์ก่อน
โอ้โหเฮียแม่งร้อน สวัสดีครับเก่งเมธัสไฟแลบวันนี้รายการติดเด็ก โอ้โหห่างหายกันไม่นานมากวันนี้จัดมา อะไรจัดเดี๋ยวเข้าไปดูเฮ้ยไอ้ปาล์ม
อ้าวพี่โอ้โหสวัสดีครับโอ้โห
นี่คนนี้ปาล์มโต้รุ่ง
สวัสดีครับผม
<laughs> ไม่ใช่อาร์มโต้รุ่งนะปาล์มโต้รุ่ง
ขาวตลอดครับพี่ ครับ
คนนี้คือใครอ่ะรายการอย่างงงพิธีกรใหม่ของผม
ครับ
นะเอามาเสริมในรายการ ทำให้ดูมีสีสันขึ้น
ทำให้ดูนัวมากขึ้น
ทำให้เละเทะมากขึ้นดีกว่าจริงป่ะไอ้ทีมงานเนี่ยมันคิดให้เนี่ย
ดูนัวกว่าเดิม
ได้ข่าวว่ารายการพี่ก็เละอยู่แล้วเละอยู่แล้วนะพี่
เละเฮ้ยแต่มึงหล่อนะเนี่ย
โอ้โหพี่ขอบคุณมากเลยครั่บพี่
ก อนมารายการนี้มึงทำอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรครับพี่
พอก็ได้ข่าวมาร์กหน้าตัดผมตัดที่อะไร
ธรรมชาติอยู่แล้วครับพี่
มึงจัดมาเต็ม หล่อๆอย่างนี้เลยนะ
โอ้แน่นอนครับพี่
แหม น่ารักจริงนะมึง
ครับ
เฮ้ยวันนี้กูนัดเด็กไว้
คนไหนพี่
น้องมาเฟีย
อุ้ยเห็นเขาบอก
เพย์บอย
ตัวท็อปเลยนะคนนี้พี่
ตัวท็อป หน้าแบบหน้าสวยเหมือนปูปายาเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าคนนี้เขาเป็นดีเจด้วยใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่
หน้าสวยจริง ดีเจ
ต้องบอกว่าเขากวาดหมดนะแม็กซิมเพย์บอยเซ็กซี่
ไม่อันนี้พูดถึงกูกวาดหรือเขากวาด <laughs> นะ
ได้ครับพี่
ทำตัวแบบมือปืนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเขาดีกว่า
Follow me down, down, down. I'm thinking it all out loud.
ถ้าสวยอะไรมึงเก็บอาการไว้บ้างเข้าใจไหมให้ลูกพี่ก่อนจบนะ
ได้ครับพี่
พิธีกรร่วมเราก็ต้องสามัคคีกันนะไม่ใช่แอบไปขอเบอร์คนเดียวนะ
ได้ข่าวน้องเขารอแล้วนะ
อย่าประมาท
So don't let me say these words.
เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเขากูดิวมาให้
ไม่ใช่เหรอพี่
น้องมาเฟีย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
I wake up, I feel empty, not beside you.
พี่เก่งนะ
ค่ะใช่พี่เก่งเมธัสหรือเปล่าคะ
ครับ เอ้ยเก่งเมธัสไฟแลบ
เออ
มาไม่เจอนานนะ
โอ้โห
เฮ้ย ผมไม่ต้องอันนี้น้องปาล์ม
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่ยังไม่ได้ถ่ายรายการติดเด็กมานานนานเลยหลายเดือนมาก FC แม่งแบบว่าถามว่าเฮ้ยพี่เก่งรายการติดเด็กไม่มีแล้วเหรอพี่เลยแบบว่าตอนแรกพี่ก็ว่าจะไม่ทำแล้วไงเพราะว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางของพี่เลยไม่ใช่ทางของพี่เลย
ไม่ใช่ทาง
อ๋อคิดว่าติดเด็กจริง ไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่ ทางพี่ที่พี่กลับมาทำเนี่ยเพราะมาเฟียนะ
จริงเหรอ
จริงจริง
ดูตาดูตา ตาไม่มองหน้าหนูเลยนะ
เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มคุยกันนิดนึงนะ
ได้เลยค่ะได้ปะ
จ้ะ น้องมาเฟีย
ค่ะ
โอ้โหพี่นะเห็นสายตาน้องแล้วมันเยิ้มไปหมดเลยพี่แบบ แล้วไอ้นี่ก็เยิ้มนะเยิ้มไม่อะไรนะดูเปล่าดูกัญชาดูกัญชามาไอ้สัตว์
วันละหลุม
คนละหลุมคนละหลุม แหมหยอกหยอกมาเฟียเนี่ยอันนี้คือชื่อมาเฟียเนี่ยชื่อในวงการหรือว่าเป็นชื่อแบบตั้งแต่แรกเลย
เป็นชื่อจริงๆค่ะคือเป็นอิสลาม
เป็นอิสลามเหรอ
ใช่คำว่ามาคล้ายๆอัสมาคำว่าเฟียคล้ายโซเฟียค่ะเอามาเปลี่ยนแบบให้มันเก๋ขึ้น ยายตั้งให้
แล้วชื่อจริง
ชื่อเล่นจริงอีกอันหนึ่งก็ชื่อมาเฟียค่ะ
มาเฟียนามสกุล
นนทภูมิโพกินค่ะ
เอาไม่ใช่สวนสีเหรอ
เดี๋ยวคนชวนไปใช้นามสกุลแหละ
ไม่ใช่ อยากเป็นนามสกุลเดียวกับพี่ก็ได้นะ
อ๋อโสดพอดีเลยค่ะ
เอ้ยโสดโอ้โหแล้วปกติเนี่ยมาเฟียทำอะไรครับตอนนี้
ปกติตอนนี้นะคะก็เป็นดีเจค่ะแล้วก็มีถ่ายแบบนิดหน่อยค่ะ
อ่าฮะ ถ่ายแบบดีเจเป็นดีเจอะไรได้ข่าวว่าอะไรนะ
ใช่
top 10 เหรอ
top 100ดีเจค่ะของเอเชียค่ะ
top ร้อย top ร้อยดีเอเชียเลยเหรอ
ใช่ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
อุ้ยกูจะมีแฟนเป็นดีเจ top ร้อยแล้วอะ top ร้อยแล้วอะไอ้ปาล์ม
ขนาดนั้นเลยนะพี่
มีเมียหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเขาถามกูมีเมียหรือเปล่าจะยังไงเนี่ย ไม่มีพี่ไม่มีหนูก็ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
คนจีบเยอะไหม
ก็เยอะค่ะแต่หนูล็อกคิวไว้ให้พี่แล้วนะ
เอ้ยโอ้ย ขอแห้งเว้ย
ฮะ พี่ต่อคิวนะต่อคิวต่อคิว
นะ เอา
ต่อคิว ไม่ใช่
ขอแห้งขอแห้งอ่ะสิงเลมอนโซดา จริงๆอ่ะพี่ก็อยากจะแบบปุ๊บแล้วก็เงี้ยให้หนู
อะไร โดน
เชิญพี่ปาล์มหน่อย พี่ปาล์ม น้ำซ่านะ
สดชื่นมาก
อ่ะดีเจ top ร้อย top ร้อยของเอเชีย
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าคนเดียวในประเทศไทยเลยไหม
เอ่อ
อย่างนั้นเลยไหม
หนึ่งในร้อยค่ะ
หนึ่งในร้อย
ใช่ใช่หนึ่งในร้อยที่ติด top ร้อยค่ะ
หนึ่งในร้อย ความสวยนี่มันก็น่าจะอยู่ต้นด้วยนะแล้วที่แม็กซิมเพย์บอยอ่ะเพย์บอยที่ว่าดังอ่ะดังมาจากเพย์บอยด้วย
ก็ตอนแรกนางแบบแม็กซิมก่อนตอนปี
อือฮึ
2016 แล้วก็มาเป็นนางแบบเพย์บอย 2019 แล้วก็ต่อด้วยมิสเซ็กซี่ไทยแลนด์ค่ะ
อืมอืม อ่าฮะ
ใช่
แต่ละรางวัลนี้คือแบบเด่นๆของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
เออ
เก็บหมดเลยทุกเล่ม
เหรอ
ค่ะ
มีเก็บตรงเก็บตัวไหมตอนไปเก็บตัวมีไหม
มีค่ะตอนมิสเซ็กซี่มีเก็บตัวค่ะ
อ่าฮะตอนนั้นที่เก็บตัวเนี่ยมีแฟนไหมตอนประกวดเนี่ย
ตอนนั้นมีค่ะ
เอาแล้วแฟนไม่ว่าไปประกวดใส่ชุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่ว่าค่ะเป็นหน้าที่การงานแบบว่าเวลาทำงานก็คือเราจะมีขอบเขตการแต่งตัวมี concept อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบอก
อ๋อ พอประกวดเสร็จเลิกกับแฟนเลยไหม ถามดู
อันนี้เพิ่งเลิกกันได้4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือนงั้นพี่ก็มีหวังนะ
มีหวังมีหวัง
มีหวัง
แฟนน้องไม่ว่าพี่แฟนน้องเขาอยู่นี่
เอ้ โอ้โหโคตรลาวเลยสัตว์นี่ไอ้เหี้ยโคตรลาวเลย ฮะแล้วถามหน่อยนะทำไมถึงดีเจเนี่ยมันมาเสียบเข้าตรงเพลบอยพอดี
ตอนนั้น มาพร้อมกับแม็กซิมค่ะตอนนั้นคือแบบไป ที่ค่ายวิตามินเอก็คือไปซ้อมเดินแบบนั่นแหละพอซ้อมเสร็จปุ๊บอะเราเห็นเขามีสอนดีเจเราก็เลยแบบไปควบคู่กันแล้วก็เป็นพอได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็เรียนดีเจพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีความตั้งใจ
ใช่แล้วชอบแบบการฟังเพลงชอบดูคนแบบมีความสุขอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติว่าหนูอยู่กับพี่สองคน
มีพิธีกรแล้วต้องมีผม
สองคนแล้วพี่
มึงมาอีกแล้วมึงแบบโถให้กูสองคนบ้างโถเชิญมาวันแรกก็เบานิดนึงโถ
ขอเป็นส่วนเกินนิด
สมมติว่าเราอยู่กันสองคนเราเป็นแฟนกันนะหนูจะให้พี่ฟังเพลงแบบไหน
เป็นแนวพวกฮิปฮอปก็ได้ค่ะแบบเน้นจังหวะเยอะ
เขาบอกเขาฮิปฮอปเนี่ยเขาเน้นจังหวะอะไร
อันนี้ทีมงานพูดเองนะเน้นจังหวะเลย
ๆพูด
เน้นจังหวะเหรอถ้านอนนี่พี่ก็ต้องมี
ทำให้พี่หันมามอง ทำให้พี่หันมามองได้
ได้ว่ะอันนี้มันได้ว่ะ
มีสาธิตให้ดูไหมครับ
แล้วตอนเปิดเพลงเนี่ย
เอาทิ้งเลย
ไม่สนใจมันแล้วอย่าไปฟังเสียงไก่เสียงกา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่พี่ถามหน่อยตอนหนูเปิดเพลงเนี่ยหนูไปทำงานเนี่ยตามงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเคยมีผู้ชายแบบโรคจิตหรือไม่โรคจิตเราไม่รู้นะมีเขาแบบเฮ้ยหนูแบบพี่ขอมีอะไรด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบว่าดีอยาก
ยังไม่มีถึงขั้นนั้นแต่ว่ามีแบบมาขอไลน์ขอเบอร์อะไรเงี้ย
เหรอ
ตอนลงจากเวทีอะไรเงี้ย
อ่าฮะขอไลน์ขอเบอร์แต่ยังขอมีอะไรกัน
แต่มีบาง
มีไหม
<laughs> มีบางทีตอนที่ไปเปิดที่โรงแรมเมอร์เคียวก็คือมันจะมีห้องพักเขาบอกเขาเอาเลขห้องมาให้
เหรอ
ใช่
แล้วเขาบอกว่าอ้าวเนี่ยหนูกุญแจห้อง
เขาอยู่ห้องนี้นะ
มันคืออะไรวะ
ชวนแหละ
คืออะไรวิเคราะห์ดิอาจารย์
มันน่าจะเหมือนที่พี่เคยทำป่ะ
โอ้ย แม่เฮ้ยคัดเลยดอกนี้โอ้โห ไม่เคยโอ้ไอ้ปาล์มโอ้นี่มันเข้ากูดีไหมเนี่ยจนได้กูว่ามันโอ้โห
ตกทางนี้
มีเคยไหมหนูเคยมีวีรกรรม แบบว่า ไปเปิดเพลงที่ต่างจังหวัดหรือวีรกรรมบนรถแบบว่าหรือวีรกรรมที่อ่ะเคยอย่างนั้นกับแฟนอ่ะเคยรู้เคยมีไหมแบบอันไหนที่มันจดจำมาจนถึงวันนี้เลยมีไหม
ที่ไม่ลืมหรอ ก็น่าจะตอนเปิดเพลงมั้งคะเปิดเพลงอยู่แล้วแบบเขามาแกล้งมาแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครเห็นนะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
มาแกล้ง
แบบนี้ด้วย
บ้า
ไม่ได้แบบ
ตอนทำงานอยู่เหรอ
ใช่แบบแอบมาลวนลามอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่มีใครเห็น
โอ้โห แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น
ไม่ถึง
อืม
ช็อก
ไม่ไอ เราอึ้งไม่เท่าไหร่ดูไอ้ปาล์มเดี๋ยวดูหน้าไอ้ปาล์มแล้วกัน
อะไรนึกภาพตามแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า หนูชอบผู้ชายแบบไหนพี่ถามหน่อยผู้ชายในสเปคของหนูเลย
ก็ลุกดูเป็นแบดหน่อยค่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่บอกแล้ว
ไอสัตว์กับใครมึงไอสัตว์กับใครเนี่ยโอ้โหนั่งเลยมึงนั่งเลยโถโถ
ออกตัวแรงมาก
เขาจะมาจีบหนูเนี่ย
ค่ะ
ที่เข้ามาเนี่ยหนูจะเปิดรับหรือว่าหนูจะไม่เปิดรับสมมุติว่า คนทั่วไปอย่างเงี้ย
ก็เปิดรับค่ะเปิดรับ
เปิดรับเหรอ
เปิดรับเข้ามาก่อน
อย่างไอ้ปาล์มก็มีสิทธิ์แล้วล่ะ
พี่ก็มีนะคะ
นี่ น้องนี่น้องว่าสวยจริงว่ะน่ารักจริงคือเขาเป็นคนหน้า bright อ่ะหน้าเท่หน้าตาเท่
หน้าเขามีเสน่ห์
ผู้หญิงแต่ละคนก็จะมี signature หน้าของเขาสวยแบบนั้นสวยแบบนี้สวยแบบนั้นนี่เขาจะ bright แบบเขาเรียกว่าหน้า bright แล้วกัน แต่ว่าได้นะ
ได้นะโอเคค่ะ
นะโอเคพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวไปเปิดเพลงให้พี่ฟังนะ
ได้เลยค่ะ
ร้อนไหมลูก
เริ่มถึงตัว
มันไม่ใช่ว่ามาง่ายๆติดเด็กคือรายการนี้ก็ต้องมีแกล้งมีอะไรนิดๆหน่อยๆน้องเขาจะเปิดเพลงถูกไหมหมายความว่าเดี๋ยวเราเล่นเกมใครแพ้กูเตรียมมาละ ปึ๊บ
นี่คือพี่เตรียมพร้อมมากไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเตรียมเท่าไหร่ก็คือใครแพ้ปึ๊บปึ๊บ2จุดได้แค่2จุดเท่านั้นนะเขียนหนูแพ้หนูก็ต้องโดนนะเข้าใจถ้าพี่แพ้นะขอเลยมาเต็มเต็ม มาเต็มเต็มอาจารย์อะไรต่างๆมาให้เยอะๆเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ถ้าปาล์มแพ้พี่ขอเบาๆแล้วระหว่างนั้นน้องโดนใครโดนพี่โดนต้องออกไปเต้นด้วยแล้วเต้นในจังหวะ ตึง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 อ่ะเกมนี้ง่ายๆโคตรขี้หมาเลยดีกว่า1 ถึง 10ตก10ที่ใคร
คนนั้นโดน
อ่ะ
ถูกไหม
โอ้โหเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอาไป1 2 3 1 2
3 4
5
6 7 8
9
10เอา
เอ้า
ผมว่า
นั่นไง
เอาใหม่
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมอ่ะ
เอาใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใช่แล้ว
ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละเอาผู้ชายป่ะ
เอาจริงเอาจริง
ไม่ไอสัตว์เอาจริงแล้วเนี่ยเอานี่คือเอาจริงแล้วโอ้โห
สองรอบแล้ว
ฮะ
ผมว่าอีกรอบยังไง
อีกรอบนะสุดท้ายนะ
ไม่ได้แน่นอน
สุดท้ายนี่คือโดนเลยนะ
ได้
คราวนี้
ไม่ใช่ผมแน่นอนรอบนี้
1
2 3
4
5 6
7
8
9
ไม่ได้หนูเอาใหม่เอาใหม่ ได้คนละ
เอาแต่เราโดนทั้งสองรอบ
เอา
เออ
ผมรับผิดชอบเองเป็นผู้ชาย
โอ้ยหล่ออีกแล้วมึงนี่โอ้โหอ่ะสองจุดใหญ่ๆเดี๋ยวน้องเตรียมเปิดเพลง อ๋อเล็กๆเล็กๆ
พี่บอกว่าผมไม่ใช่เหรอ
อ่ะเอาเบาๆเบา ถอดแว่นครับผม
ให้เปิดเพลงหน่อยไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเปิดเพลงให้ปาล์มเต้นโอเคสองจุดสองจุดเท่านั้น
ดีอ่ะสองจุด
แล้วแต่ความศรัทธา แล้วแต่ความศรัทธาเลย
น่ากลัวมากเลย
สองจุดนะ
สองจุดแล้ว
ยาวๆลากยาว
ได้ครับได้หมดฮะได้หมดฮะ ได้หมดฮะครับผม นี่มันจุดเดียวเองนะฮะ
จุดเดียวเหรอ
จุดเดียวฮะจุดเดียวฮะไม่สองไง
อีกอันนึงให้พี่ไง
ไม่คนละสองครับครับผมคนละสองฮะคนละสองครับผม
นี่
เนี่ยน้องเขาบอกไม่ได้ดูน่าเกลียดเลยนะ เอาจริงจริง
ไม่แน่พี่
โอ้โหดูเข้มมึงดูหล่อดูเข้มเลยจริงๆจุด
ตามพี่ชาย
มา สองจุดพอ จุดแรกมา
แล้วบอกว่าเบาไงพี่
ก็เบานะ ก็ดูเข้มมาอ่ะจริงๆอ่ะฮิวโก้อ่ะมึงอ่ะตอนเนี้ย
<laughs>
จริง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  มา
ลงน้ำไปเลย
ชิมหายแล้วเทพสามตาก็มาเทพสามตาก็มา
ใจอมเทพสามตาละมาดนใจอมเทพสามตาละมาดนใจ
เทพสามตา
เรียกคุณลิ้น
โอเคสาม
โอเค โอเคจัดไป เพลงเต้นให้โดนจังหวะด้วยนะ
จัดไป
จัดไปนี่คนง่ายเลยเกมเนี่ยรายการติดเด็กเนี่ย
สรุปพี่เอาเพื่อนรักมาทำอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่ก็มัน นับ3รอบอ่ะมึงดูแล้วกัน นี่ผู้หญิงโดนมันยังบอกว่าเดี๋ยวผมรับเองแน่รออีกเลย ไปแล้ว
เป็นไง
ไปใกล้
เฮ้ยใครจับตูดหนูอะพี่เมื่อกี้
ฮะ
ใครจับตูดหนูเมื่อกี้
ใคร
ทางเนี้ยอยู่ทางเนี้ย
บ้าไม่ใช่ อะไรนะ
จับตูดหนู
อ้าว
ผมไม่ได้ทำ
พี่ไม่เกี่ยวนะ
ผมอยู่ดีนะ
ไม่เกี่ยวนะครับพี่เก่งไม่เกี่ยวนะ
โดนอยู่อ่ะ
ผมเป็นพี่เก่งมาก
เฮ้ยขอโทษนะพี่ไม่เกี่ยว ปาล์มทำไรคุณทำไร
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ผมเลย เดี๋ยวพี่
เร็ว
มาเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเราเปิดเพลงไปมาเราเล่นเกมแต่ตามพี่นะพี่วางไว้เรียบร้อยละ วางงานไว้เรียบร้อยแล้วนับยังไงก็ได้ให้ลงที่มันใช่ไหม
โอเคเลย
พอมันโดนปุ๊บปุ๊บหน้าตามเลยเต้นเต้นเต้นไปปุ๊บ แล้วสุดท้าย พี่จะตัดจบเลยนะ หนูบอก เฮ้ยพี่ใครจับก้นหนูเนี่ย ใครจับก้นเนี่ยเราปิดเพลงเลยปุ๊บ แล้วพี่เดินหนีเลย เข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
แต่ยังไม่บอกมัน นะ
ได้เลย
โอเคนะมา
ล้างออก
ปล่อยแม่งปล่อยแม่งเลยบ้าบอแต่จริงๆไม่ได้จับตูดหรอกเราวางแผนกันไง มาสงสารน้องนะ ไม่สงสารน้องวัวไอ้ปาไม่สงสารน้อง รับน้องใหม่อยากเป็นพิธีกรร่วมไงมารับน้องเลยวันนี้ติดเด็กรายการติดเด็กโอ้โหสนุกมากสนุกมากๆเลยน้อง มาเฟียโหน่ารักจริงๆอ่ะเอาผมเอาจริงนะโคตรชอบเลย ชอบจริงน้องมาเฟีย
เชื่อจากใจเลยเนี่ยดูตาดิ
ไม่ใช่นี่เอาที่กูพูดเรื่องจริงนะชอบมากเลยเพราะอะไรว่ามันเป็นสายที่แบบหน้าแบบมี
ดูมีเสน่ห์
ดูแบบไม่เหมือนหน้าไบรท์อ่ะหน้าแบบ คือหน้าเมียอ่ะ แห่ยอกยังไงฝากติดตามด้วยครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด ติดตามน้องมาเฟียด้วยนะใน Instagram แต่ติดตามได้ห้ามจีบนะเพราะว่าเขาชอบผมอยู่ครับผมครับรายการติดเด็กอย่าลืมชมนะฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ TikTok นี่โอ้โหคนดูทีก็ขั้นต่ำหลักแสนครับผม ถ้าเยอะๆเลยหลักล้านอันนี้ไม่ได้คุยนะแต่ว่ากลัวมันจะเฮ้ยถ้ามันไป 20-30 ล้านมันทำไงวะยุ่งนะ
ไม่คุย
โอเคครับขอบคุณครับผม ฝากช่องทางการติดตามของมาเฟียนะครับ
ได้ค่ะก็คือเป็น IG นะคะ dj.mafia.lanala ค่ะส่วน Facebook ก็มาเฟียลานาลานนทภูมิโภคินค่ะ
โอเคสวนสีก็ได้นะครับ
เดี๋ยวรอเปลี่ยน
วันนี้ขอบคุณน้องมาเฟียมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยที่มาแบบสร้างสีสันสร้างบรรยากาศให้เรียบร้อยนะ
ดีค่ะ
ชอบพี่ชอบนะ เขิน
น่ารัก
กูไม่ต้องล้างหน้าแล้ววันนี้